เปิดเทอมวันแรกมาสายด้วยสิเรา
อุ้ยเธอดูนั้นสิคนที่เธอเล่าให้ฟังอ่ะ
เฮ้ ใครหรอ
อยู่ตรงไง
อ้าว สวัสดี
บังเอิญจังเลย ที่เจอกัน แล้วเธอไม่มีเรียนหรอ
มีเรียนแต่ออกมาเดินเล่น เธอทำไมมาสายจัง
รถติดเลยมาสายอ่ะ ขอตัวไปเรียนก่อนนะ ตอนเย็นเธอว่างไหม
ทำไมหรอ
ว่าจะชวนไปเดินเล่นด้วยกันนะ
ได้สิเดียวรอเลิกเรียนนะ เมื่อไรฮารุจะมานะ เดี๋ยวรอดีกว่า
ขอโทษนะ ที่ทำให้นายรออ
ไม่เป็นไร ฮารุ
ซากุระสวยจังเนอะ
ใช่สวยเหมือนเธอ
บ้าพูดอะไรของนาย ฉันเขินนะ
ก็จริงนี่ ฉันรอให้ถึงฤดูนี้มาตลอด เพราะอยากมาเดินกับเธอแบบนี้
แล้วปีหน้าจะยังอยู่ตรงนี้ไหม
ถ้าเธอยังยิ้มให้ฉันแบบนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้ทุกปีเลย
งั้น สัญญานะ มีสิ่งที่อยากพูดมานานแล้ว แต่ไม่กล้าสักที
อะไรหรอ
เราชอบเธอตั้งแต่วันแรกที่เธอมาดูแลเราที่ห้อง ใส่ใจเรา นี่เป็นรักแรกของเรานะที่เจอเธอ ตกลงเราเป็นแฟนกันนะ
งั้นปีหน้ามาดูซากุระด้วยกันอีกนะ ในฐานะคนรัก
ได้สิ นายสัญญาแล้วนะ